เดี๋ยวผมเจอกันอีกเช่นเคย eFootball 2024นะวันนี้ผมก็มีฟอริสเวียสนะผมฟอริสเวียสร่างไอ้ ร่างทีมชาติที่มันมีให้สุ่มนะสแตนโฮเปเยอร์ครับผม เรตติ้งการลงทีม 96 ลงทีมแล้วเป็นร้อยนะผม เป็นร้อยเลยเหรอพี่ Attacking ครับ8เอ้ย89 ball control 94 dribbling 96 tight possession 97 low pass 9เอ้ย89 lofted pass 81 finishing 85เลยครับผม speed 82 speed ต้น 95 balance 90 แต่โอ้ stamina น้อยไปหน่อยครับ 78 ครับทีนี้ skill ของ ฟอริสเวียสนะผมแต่ผมเปิดแพ็คให้ดูนะผมก็ไม่มั่นใจนะมันชื่ออะไร อันนี้แพ็คที่ว่ามันมี The Boy ด้วยครับผมแพ็คอันนี้อะ แพ็คที่มี The Boy ด้วยอันนี้นี่นะครับ แล้วฟอริสเวียสมันเป็นตัวที่อะไหรวะโอ้ตัวที่2นะครับ ตัวที่2เลยถ้า The Boy ผมว่าน่าจะตัน101นะ The Boy อะ ได้เหมือนกันครับแต่ไม่มีเงินนะผม โอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าฟอริสเวียสร่างนี้นะผมมันจะ ดูดีหรือเปล่านะไปดูในเกมกันนะครับผม มาครับวันนี้พบกันกับ เป๊ป กวาร์ดิโอลากับบาเยิร์นมิวนิกนะผมเจอชาบี้คุม เบบี้บอยครับผม เอ้ยบาเยิร์นจะเปิดก่อนนะครับโดยฮาแลนด์ เปิดมาเช่ เอเป้มองไปครับเมสซี่ไม่ได้หรอกเอา คิไลสวยครับเลวัน แทงมาฟอริสเวียสฟอริสเวียสโอ้วิ่งแล้วเกซ่าโอ้โห เกซ่าอย่าจ่อยเอาเดคีอาร์ก็มาครับวันนี้ ลุงปูเดครับ สวัสดีครับลุงเดคีอาร์ไลโบเป้ ชากมาโอ้โหโดนยิงเลยครับ หลังเรานี้แบ็คขวาเราหายครับผม เคมิด หายแล้วครับไม่มีตัวแทนด้วยผมเลยเอาจอห์นสโตนเอ้ยเอาซาลิบาไปยืนขวาแทนครับ เพราะว่าพอที่จะเล่นได้อยู่ครับผมแล้วก็เอาสโตน เข้ามาเล่นกลางแทนซาลิบาครับปาดมาแล้วเลวันไปไหนเลวัน เลวันช่วยเพื่อนหน่อย เอ้าสโตนสโตนกูหลุด เอ้าวันนี้หลังกูรั่วเฮ้ย เอาสโตนหลุดเฉย งงจัดครับ โอ้วันนี้เขาบุกทางขวาเลยครับขวาไม่มีคนด้วย หายแล้วไงเล่นรับกันเลย เราจะแก้เกมครับโดยที่ ดิคินไลท์ดิคินเออแล้วมันจะเซตอะไรกันนักหนาพี่ เมสซี่มาดิคินไลท์ ดิคินไลท์อ้าวโดนเอ็มบัปเป้ผม โดนแล้วไงโดนแล้วไง เห็นมาเคียซ่าเคียซ่าโอ้แล้วไม่มีคนวิ่งให้เลย วิ่งกันน้อยพี่ เดี๋ยวออกนะคาร์ลอส เวียส เวียสได้อยู่ ได้อยู่เวียส ไม่ได้แล้ว แล้วกระตุกกระตุกอะไรกระตุกอะไร เอากระตุกกระตุกเอาดีคิดไรกูเอา เมสซี่ โอ้สโตนมึงจะไปไหน โอ้บักสโตนมึงคิดไปใส่นอสโตนครับสโตนเล่นดีๆหน่อยสโตน ใจเย็นใจเย็นเพื่อน กูมึงนั่งสำรองแน่สโตน เปิดมองมา โอ้ดีบาน วิ่งซ้ำนี่ก็วิ่งมาทันบ่เอา กูวิ่งให้ผมหน่อยพี่เลวานพี่ก็วิ่งให้ผมหน่อยครับ ซ้ำนี่พี่ก็วิ่งมาทันบ่ อ่ะมาเทวุฒ นายไปยืนหลังเขาทำไมเพื่อนสโตนรออุตส่าห์จ่ายให้นายแล้ว เอ็มปีเอาเอ็มปี พี่น้อง ไปแล้วมิไปแล้วคารัสแทงมาโอ้ไม่ได้ คิมิด เอ้ยกลางลงกลางลงเอ้ยชิบหายแล้วไงสโตนเข้าไปไหน ให้มันยิงนะซาลิบาเราเชื่อใจนาย <laughs> เดวาน เอาแล้วเริ่มมั่วแล้วครับแผนนี้ โอ้เจอ position เกมของเป๊ปแล้วสวนกลับแล้วครับสโตนวิ่ง โอเคเป้หายเป้เพื่อนโอ้โหเป้หายเลย เอากระจบครึ่งแรกมาสกิเนีย ไปครับฟอริสเวียสเทิร์นโอ้เทิร์นไม่พ้นคิมิตครับ ครึ่งแรกโดน 2-0 ครับผม โอ้โห ดูข้างหลังต่อดีกว่าครับเราจะจับหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนดูข้างหลังเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเลยพวกมึงสองคนเล่นสลับฝั่งกันเอาคิมิตมาเข้ามาดีกว่าถึงมันจะไม่ฟิตนะผม โรดิโก้ไป เคฟแค่นี้พอครับผม โอเคครับเราไปดูข้างหลังต่อดีกว่าเพราะว่าเขายังไม่กดนะ ครับเราจะมาดูกันนะมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่ eFootball Stadium หรือเปล่านะ คาร์ลอสเมื่อกี้ผมกำลังปรับอยู่ครับคาร์ลอส ใจเย็น เวียส ไม่วิ่งกันเลย เล่น ไปครับล้ำหน้าไปครับ โอ้โห เสียงเชียร์กระหำเร้าใจมากสกิเนีย โรดิโก้เฮ้ยได้อยู่โรดิโก้โอ้โหไม่ได้ปะ แล้วดีคินไลท์เขาทุ่มเท ผมทุ่มทิ้งเขาทำทุกสิ่งผมทิ้งทุกอย่างเฮ้ยอะไร เบเคนเวอร์ เอาแล้วครับฟอริสเวียสสวยครับโรดิโก้ตัดเข้าไปเลยตัดเข้าไปโอ้เฮ้ย สวยครับเคียซ่ามาเฟเวียสโรดิโก้ เอ้ยโรดิเอ้ยมาเคียซ่ายิงปัดยิงอู้ มือสองไกลไปหน่อยครับเคียซ่า โอ้โหเย็ดอุสัตแทงสองรอบครับผมแม่หลังเขาเข้าสองรอบเลย ไม่หลังเขาแน่นยังวะ เอ้ยเขาตั้งรับหนึ่งมาผมไม่ยอมผมไม่ยอม ผมจะยิง เวลลิงแฮม มาดิคินไลท์ซ้ายมาเป้ เป้แล้วโรดิโก้ตามน้ำตามน้ำโอ้โหโรดิโก้ยิงช้าเกิน โอ้เรากดหลอดม่วงในยิงให้เราแรงๆหน่อยสิสกิเนียมาแล้วซ้าย ปาดมาครับโรดิโก้โหไม่ได้เดลิกเขาปิดช่องแล้ว เบเคนบอลเลอร์ อย่ามาครับเอ็มบัปเป้ ไม่มาเมสซี่เฮ้ยเราต้องยิงนะเราต้องยิงนะโรดิโก้โรดิโก้โอ้นายเอาบอลหน่อยสิ เพื่อนเหนื่อยนะโรดิโก้นายทำอย่างนี้ ไปครับคิมิดมาแล้วคิมิดมาแล้ว อะไรวะ มาแล้วมาเทวุฒอย่าไปท้ออย่าไปท้อวิ่งหน่อยวิ่งกันหน่อยโรดิโก้โอ้ เฮ้ยเคียซ่าแทงในดีเอามาเทวุฒเฮ้ย อะไรไงนี่มา เสียบ ไม่เป็นไรครับเสียบผิดเสียบผิดสกิดหน่อย เฮ้ยเป้วิ่งแล้วโอ้เวียสเวียสไม่จ่ายเลยไหมอ่ะ เฮ้ยเอาเมสซี่เมสซี่มาเมสซี่เมสซี่โดนดิเคนไลท์ตัดมาเวียส จ่ายไป โอ้ยบักเวียส มึงทำอะไร เดเดี๋ยวเจอกันเด เอาสวยครับโรดิโก้ ตัดได้จังหวะนี้เวียสเวียสให้มา โอ้ยเป้ท่านสวยครับโรดิโก้เปิดมงมาเลยเป้เป้โอ้โหเป้มึงออกเลยสัตว์เลยแล้ว เป้มึงนั่งพักเลยครับ โอ้ เฮ้ยอีก20เอ้ย10 นาทีสุดท้าย ทันนะผมว่าทัน ใครว่าทันผมว่าไม่ทันครับ เอาแล้วก็เบอร์ลิงแฮมมาไหนเนี่ย ไอ้เวียไปเล่นซ้ายไปเฮ้ยเอาเล่นขวาด้วย ซ้ายผมให้โอกาฟอ โอกาฟอ มาครับเราจะมาแก้เกมกันครับ อีก10 นาทีสุดท้าย เอ้ยผมรู้แล้วไอ้ โรดิโก้ ไม่เอาไม่ชอบ เฮ้ยแต่โรดิโก้มันก็เล่นดีนี่หว่าเอาไปเล่นซ้ายแล้วกัน โรดิโก้เล่นซ้ายเอาฟอร์มาเล่นกลางครับ เอ้ยโอกาฟอร์เล่นขวาไป เออนี่แหละครับแผนเรา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามั่วแต่ก็ตามนั้นนะครับ ผมคิดไว้แล้วผมจะเปิดให้ฮาแลนด์จักรยานอากาศใส่เลยนะ มาสองคนนะมาสองคนเพื่อนยืนกันหก มา กันฟรีดิฟอะไรนี่แหละมาเพื่อน ไม่ได้ปะ เปิดแม่งเลยเนี่ยฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์มก โอ้ยโดนเสาไกลไปครับ เสาไปเลยครับฮาแลนด์ ไม่เป็นไรครับเราไม่ตื่นเต้นครับเราไม่ลน เราใจเย็นๆครับ เดเคียเปิดมง เบอร์ลิงแฮม ไม่ได้แล้ว คุณดูกันให้มาแฮร์รี่เคนเฮ้ยคาร์ลอสทันเพื่อน ทัน เอาเฮ้ย ซาลิบา แฮร์รี่เคนมาแล้วยิงไปครับตัวโอ้โหเซฟ4 นาทีสุดท้ายแม่ ก็จะได้ยิงหรือเปล่าครับ4 นาทีสุดท้าย คิมิดเร็วเร็วเพื่อนเร็วเราจะสวนแล้ว เอ้ยอันนี้มันเซตได้เลยเหรอ เอ้ย man to man คืออะไรเนี่ยอ๋อคือประกบตัวครับประกบเลยเพื่อนประกบเลย สวยครับกูตัวอย่าล้มอย่าล้มกูตัวอย่าล้มอย่าล้มเวลามีค่า ตัวยามาสวยกูตัวเพื่อน อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่ต้องการกฟอแทงมาฮาแลนด์ โอ้โหไม่มีคนเลยแล้วยิงเองครับฮาแลนด์ เขาลงกันมายังวะเบลลิงแฮมมายิงหน่อยโอ้ไม่ได้ครับเบลลิงแฮม มันไม่ได้ เอาฟอร์เวียสหลงทางโอ้โหจบ2-0ครับ ผมแพ้ครับผม โอ้ผมแพ้คาร์ลอส โอ้โหเราแพ้แล้วครับเดี๋ยวดู ranking กันหน่อยครับ ฮาแลนด์เขา ทีมเราใครโอ้โหแม่งกากข้างนี้เลย ผมจะไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันครับสำหรับทีมเรา เวียสมึงอันดับมึงลงตั้งแต่ต้นเกมอันดับ กลางๆวะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์กันเหมือนเดิมครับผม